สุดท้ายค่ะใน top five เนี่ยคุณจตุพรลองลำดับซะหน่อยสิคะว่าณเวลานี้เนี่ยคิดว่า top five นี้น่าจะเป็นยังไงในสนามเลือกตั้งครั้งหน้า
ภูมิใจไทย นะครับหนึ่ง พรรคประชาชนลำดับสอง ลำดับสามพรรคเพื่อไทย ลำดับสี่ห้านี่นะครับต่อสู้กันระหว่าง พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคกล้า ณขณะนี้นะ
อืม ค่ะ
นะครับซึ่ง ซึ่งก็นั่นแหละ นะครับที่เห็นส่วนไอ้ลำดับถัดจากนี้ไปค่อยว่ากัน
อืม
ยกเว้นว่านี่นะครับที่สี่ที่ห้าจะแซงที่สาม นะครับก็ก็ว่ากันอีกทีแต่ว่า ท็อปไฟที่ว่า คงจะมีข่าวแบบวันนี้
เอ่อ
นะครับส่วนใครว่าจะโดนเลขก่อนนั้นก็ก็ต้องเตรียมรับมือกันก็แล้ว
อืมยังมีตัวแปรอะไรสำคัญสำหรับสนามเลือกตั้งครั้งหน้าบ้างไหมคะ
คือคืออย่างนี้คุณสมจิตผมผมดูว่า
ค่ะ
ความจริงเนี่ยอาทิตย์สุดท้ายจริงๆที่จะเป็นการตัดสินใจสุดท้าย
อืม
ว่านะครับนี่ไม่นับเรื่องปัจจัยเรื่องกระสุนดินดำไม่เกี่ยวนะแต่ว่าเรื่องอารมณ์ความรู้สึก นะครับโดยเฉพาะเขตเมืองเขตพื้นที่ กรุงเทพมหานครหรือหรือแม้กระทั่งนะครับไม่ใช่เขตเมืองแต่พอเวลานี้ก็รับรู้กันไปแทบทั้งสิ้น คือจุดยืนสุดท้าย นะครับว่าใครจะมีภาวะเป็นผู้นำที่คนไทยฝากอนาคตไว้กับผู้นั้นได้ นะครับไม่ว่าตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หรือพรรคการเมืองพรรคนั้น นะครับหนึ่งถึงห้ามีโอกาสที่จะ คิดเนี่ยนะครับคิดออกแบบคิดจะต่อสู้พลิกสถานการณ์